ดูครับฟังเสียงครับตัวเล็กๆออดดังมากเลย นะครับ ออดกันแล้วออดกันแล้ว บนวางบนกำแพงนะครับ อ่าลงมาอีกตัวครับ อ่าเจ้าเบิ้ลเปิดแล้ว เรียกแล้วครับเรียกแล้วโกกเรียกแล้ว อ่าออดใส่ครับ ดูว่าจะขึ้นไปไหม โอ้ดูครับดูเจ้าเบิ้ลออดแล้วครับ ออดเรียกแต่นกนกไม่ยอมขึ้นนะครับ สองตัวเดินกินอาหารอยู่ข้างล่างเลย ดูเขาจะ ดึงขึ้นได้ไหม อยู่ข้างล่างพะเนียดเลยนะครับ อยู่ตรงเศร้าเลย ดูครับ ออดเอาแต่ว่านกป่าไม่สนเลยนะหากินอย่างเดียว แต่เมื่อกี้เดินเข้ามาหา โอ้นู่นครับอีกตัวหนึ่งเสียงดูเสียงครับ ฟังเสียงตัวนี้ ดูครับเจ้าเบิ้ลออดออดเจ้าเบิ้ลออดดูครับ ดูครับว่าจะได้ ดูครับเจ้าเบิ้ลออดเอาอยู่ ไม่ยอมขึ้นนะครับไม่ยอมขึ้น ดูครับเจ้าเบิ้ลอ้าวว้าวแล้วครับว้าวแล้ว อ้าวเจ้าเบิ้ลออดครับ ออดดีนะครับตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างนี่ออดดีออดเสียงดังด้วยเวลาเขาออด พอดีอัดไม่ทันลองลองดูว่าเขาจะออดออดสู้กันไหม ตอนนี้ก็มีแต่ เจ้าเบิ้ลครับที่กำลังออดเอาอยู่ ยังไม่เก่งมากนะครับ ยังไม่เก่งมากก็ยังไม่จัดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทำงานครับนกเข้าในระยะวงในอย่างนี้ก็ ทำงาน ขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาขันข้างบนแล้ว เมื่อกี้รถมาก็เลยตื่น ดูครับดูครับว่าจะลงไหม เนี่ยเจ้าเบิ้ลอยู่ตรงนี้มุมกำแพงนะฮะอยู่บนหลังกำแพง ดูครับ ฟังเสียงนกป่าครับ เสียงใหญ่มากครับแต่มันมีนกอะไรไม่รู้ไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าพะเนียด โอ้ตายตายตาย ดูครับมันแก๊ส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 อยู่เนี่ยกลัวจะเข้าเหยียบก่อนอยู่ อยู่หน้าชานเลยนะครับ มันพยายามที่จะไปไล่นกต่อนะครับ ดูดูแล้ว อุ้ยกระโดดเข้าหาชานเหยียบหรือเปล่า อย่าเพิ่งเหยียบนะครับเพราะนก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 ป่าเข้ามาใกล้แล้วเสียงใหญ่ด้วยนะตัวนี้ ดูครับดู ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ดูครับ ดูนกป่านี้เนี่ยว้าวโกกว้าวโกกเลยนะฮะ นี่ฮะว้าวโกก สองสองตัวครับสองตัวตอนนี้เข้ามาสองตัว จะขึ้นว้าวก่อนนะครับว้าวโกกว้าวโกก ดูดูครับว่าจะเข้ามาไหมแต่ว่านกตัวนี้ก็ยังไม่ออกจากหน้าชานเลยนะครับ ยังขู่แก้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 อยู่ ไม่รู้นกอะไร นี่เลยครับพี่น้อง ดูครับตัวนก นะครับเฝ้าอยู่ใกล้แต่นกตัวนี้ไม่ยอมครับเนี่ย แก้แก้แก้อยู่มาเฝ้าพะเนียดตลอดเลย นะครับดูดู อืม นะครับเนี่ยเราก็อยู่นี่ เขาก็ไม่ยอมไปนะ นี่ขันอยู่นี่ ลองลุ้นดูครับ อ่าขึ้นมาสองแล้วครับ ย้ายนะครับตัวหนึ่งหน้าบิ๊กซีตัวนั้น ดูแล้วก็คือ มีลูกเล็กตามตูดเลยนะครับก็เลยไม่เอา น่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับแล้วลูกโทนด้วยนะครับลูกตัวเล็กๆเองนะครับยังหากินไม่เป็น เดี๋ยวรอลูกโตนั่นแหละถึงจะไปว่าอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวเจ้าที่อยู่ต้น ต้นไม้นะครับก็ ไม่เข้าครับนกอะไรไม่รู้มาอยู่มาไล่มาไล่นกต่อตลอดนะครับมาจ่อหน้าหน้าคอนเลย นกป่าก็ไม่กล้าเข้ามามันก็แก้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 น่าจะอยู่ใกล้รังมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เอามาลุ้น มาลุ้นไม้นี้กันนะครับ อ่าตรงหน้าทั้งข้างนะครับตอนนี้ เราก็กำลังออดแล้วกันละ ดูครับ นกป่าทั้งขันตัวหนึ่งออดครับตัวหนึ่งขัน ตัวออดนี่น่าจะเป็นตัวผู้ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยลองดูครับเนี่ยตัวเนี้ย กระโดดหรือไม่กระโดดลองดูครับ อ้าวหันหลังใส่ซะงั้น โอ้นกป่า เสียงอีกตัวหนึ่งอยู่ในป่าครับ ตัวด้านข้างนะครับยังขันอยู่แต่ว่าตัวด้านหน้านี่ออดแล้ว ออดใส่กันแล้ว คือเจ้าเบิ้ลได้ยินเสียงออด แต่ตอนนี้ไม่รู้นะมองมองไกลๆก็ไม่เห็น น่าจะเป็น เล่นลีลาอยู่นะครับ เอาลองดูครับว่าจะเอาได้ไหม อุ้ย ขึ้นสายบนครับ ดูครับว่าจะเดินไปไหม อ่ะอีกตัวไปแล้วนะครับ น่าจะเหลือตัวผู้ตัวเดียว แบตไม่เยอะนะครับต้องถ่ายเป็นช็อตๆที่ก็จะได้ยินเสียงโกกเบาๆครับเรียกก๊อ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 กเบาๆ ตอนนี้เฝ้าอยู่นะครับ ยังไม่ขยับ ลุ้นกันครับ ถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับพี่น้องเพราะว่าแบตเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ กลัววูบครับเพราะแบตไม่ค่อยทนละเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยนกป่าออดแล้ว ออดแล้วครับประงกหัวละงกหัวแล้วออดละ ดูเจ้าเบิ้ลจะออดสู้ไหมถ้าดึงได้ก็คือ กระโดดแน่ฮะ เนี่ยออดใส่กัน นะฮะฮะเสียงเจ้าเบิ้ลเรียกแล้วครับ ก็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  ออดครับ ตัวอยู่ในป่านี่ก็เสียงดีครับ เสียงกังวานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นตัวนี้ก่อนนะครับลุ้นลุ้นก่อนว่าจะขยับเข้าไปไหม ออดครับ ดูครับโดนมาลุมแล้วครับเนี่ย ฮะตัวนี้อยู่บนต้นไม้ อ้าวโอ้ดูนู้น เสียงนกป่านะครับ